เมืองทิพย์การละครภูมิใจเสนอละครสองทุ่มตอนอาบังขายถั่วแจ๊กไรเห็บหมัดขู่พี่หนุ่มกรรชัยจัง ทนายตั้มไม่ให้ค่าบังขายถั่ว ไม่กี่วันเหล่ารถทัวร์ก็เปลี่ยนป้ายจากพี่เต้มงคลกิจและทนายที่ไปเชื่อแขกวายร้ายชอบป้ายยาตั้มเตือนเต้โง่แบบนี้ต้องตัดหัว อย่าไปยุ่งไปพันพัวจะเสียหมา คบคนพาลพาลหาผิดเสียเวลาส่วนสังคมก็กังขาปัญญาดีเต้ทำดีแต่อย่างโง่ชีวิตสั้นแม้ตำรวจเขายังหันเบือนหน้าหนี เขาเล่าเรียนการสืบสวนทำคดี อย่าเกินหน้ามันผิดผีสีกลาไปพูดคุยให้ราคาคนตาตูบตาปรือปรือแทบจะจูบเข้ากลางหน้า ไปสนิทพูดคุยกันแสนล้านลา ออกอากาศเหล่าประชาวาวุ่นใจ ฟังพี่บุ๋มปนัดดาเขาวิเคราะห์ส่วนพี่แท็กนั่งยิ้มย้อแขกวายร้ายมาบัดนี้ประจักษ์แจ้งทั่วแดนไทย ขู่ด้วยปืนเล็งกรรชัยไอ้นักเลง กูฟันธงพี่หนุ่มนั้นไม่ยอมแน่โกรธแน่นอนพร้อมจะแฉใครข่มเหง ขุดขุดขุดแฉแฉแฉหนุ่มบรรเลง เล่นผิดคนเสือกมาเบ่งกรรชัยจังตายหาแน่แขกขายผ้าอาบังเอ๋ย สร้างศัตรูแบบเปิดเผยเตรียมหมดหวังงานงานนี้ได้สิ้นชื่อตกบัลลังก์รอฟังข่าวเรื่องอาบังสิ้นชีวี มึงยกผ้าสีขาวขาวยอมแพ้ซะสื่อชาวไทยไม่ลดละไม่หลบลี้เขารวมตัวปกป้องกันมึงตายดีสื่อมวลชนโดนขยี้ทำได้ไง เขามีเมียเขามีลูกมีคนรักทั้งประเทศพลพรรคทั้งขวาซ้ายแม้แตงโมคนรักมากถล่มทลายแต่พี่หนุ่มคูณเข้าไปพันทวี คนเขาแค้นมึงกันทั้งภูมิภาคช่องไทยรัฐเตรียมไปลากมาขยี้อัมมลิงจับมือแน่นช่วยต่อยตีบางขายผ้ามึงเป็นผีอย่างแน่นอนเพราะปากกาของสื่อนั้นคมยิ่งนักเตรียมเป็นไข้ได้นอนพักโดนไฟร้อนไฟความแค้นสื่อมวลชนแม้วิงวอนก็สายไปโดนสั่งสอนวิ่งลงรูจะได้รู้ชื่อพ่อแม่และโคตรเง่าอาชีพใหม่อาชีพเก่าและรถหรูคนที่ขุดคือพี่หนุ่มมึงรอดูหลุกยักษ์แล้วฉากหนังบู๊กำลังมาการขู่ฆ่านักข่าวไทยแบบไม่ยั้ง เห็นชัดๆแม่งอยากดังแม่งเป็นบ้าเชื่อหรือยังสอสอเต้หัดแหกตาให้เชื่อบุ๋มปนัดดาราชินี อะไรดีตัวบุ๋มบอกเวรี่กู๊ดอะไรชั่วด่ายกชุดบุ๋มขยี้โน่นสมปองบอกแอบรักแสนกาลี บุ๋มก็สอนปากอมขี้นะสมปอง ไปคายทิ้งเป็นพระสงฆ์เสือกรักหญิง ออกอากาศปานเป็นลิงขโมยของ ลพบุรีลิงยึดเมืองลิงคะนอง ห่มผ้าเหลืองใช้สมองต้องระวัง อ้าวตายหากลอนชักยาวหาวหลายรอบ แต่งตอนดึกกลอนกรอบกรอบแต่งตอนว่าง ห่วงพี่หนุ่มกูรีบแต่งไม่อยากวาง ตายหาแล้วใกล้สว่างห่างเตียงนอน นี่ละหนาคิดกลอนได้ก็ต้องแต่ง ดึกแค่ไหนนอนตะแคงก็ลุกหอน รีบจดลงกระดาษขาวแต่งละคร มะเร็งแม่งแดกสมองกูหรือไร ช่างกูเถอะห่วงพี่หนุ่มโดนบังด่า ตำรวจครับโจรมันท้ามันอยู่ไหน ทนายตั้มคงพี่หนุ่มเดินออกไป ที่กองปราบยื่นเรื่องให้จับอาบัง ตำรวจต้องออกมาสอนข้อกฎหมาย การขู่ฆ่าเอาให้ตายมีดฟันหลัง หากทำได้ง่ายแบบนี้สังคมพัง เหมือนปล่อยสัตว์ปล่อยลิงกังแขกขโมย กลอนตอนนี้แต่งเล่นเล่นวันอาทิตย์ ข่าวอาบังต้องตามติดข่าวโจรปล้น ลูกฆ่าแม่ข่าวผู้ว่าข่าวนายพล ข่าวคุณหญิงมีกี่คนต้องสนใจ เพราะคุณหญิงยศพันเอกยศพันตรี ไปเมืองนอกเล่นสกีรู้กันไหม ส่วนชาวบ้านนอนยากจนเหมือนวัวควาย คุณหญิงขาทางส่วนไหนถึงได้ดี จบตอนอาบังขายถั่วแจ๊กไรเห็บหมัดขู่พี่หนุ่มกรรชัยจัง
คิดเขียนฟาดพิฆาตโดยกวีประชาชนกระวนประชาชี